สิ่งที่องค์กรเราให้ความสำคัญมากเรื่องของบุคลากรทีมงานของเรา เราต้องการที่จะเห็นทีมงานของเราเนี่ยได้ทำงานที่ท้าทายนะครับ มีโอกาสเติบโต มีชีวิตที่มั่นคง เราเลยพยายามหาแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทีมงานของเราเนี่ยมี engagement สูงได้พัฒนา ซึ่งเรามองว่า Happily เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถเก็บข้อมูลได้ เห็นหลาย ๆ อย่างเนี่ยเป็น Data ที่จับต้องได้ มี visibility มากขึ้น แต่ว่ายังเป็น two way communication ด้วย คือไม่ได้เก็บข้อมูลอย่างเดียว แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยทีมงานของเราเนี่ย engage มากขึ้นด้วย เราก็มองว่าเอา Happily เนี่ยเข้ามาทดลองใช้ดู อันเนี้ยเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันทำให้เกิด action จริงแอปมัน recommend action บางอย่าง โดยที่ถ้าไม่มีแอป เราอาจจะไม่เห็นประเด็นนั้นจนมันสายเกินไปก็ได้ ผมคิดว่าตัวหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะ คือตัว eNPS เนี่ยเป็นหนึ่งใน OKR หลักขององค์กรเรา สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือก่อนใช้ Happily เนี่ยเรามีการทำ baseline survey ก็หลังใช้มาประมาณ 2-3 ไตรมาสตัว eNPS ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก 40 percentage point ผมคิดว่ามันเข้ามาเสริมการบริหารจัดการองค์กรเรานะทำให้ในเรื่องของ people เรามีข้อมูลมากขึ้น โดยปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดขาย เป็นเรื่องก่อสร้าง เรื่อง operation ต่างๆเนี่ยเราจะมี Data เยอะทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น หลาย ๆ ครั้งเนี่ยในเรื่องของ people เนี่ยข้อมูลมันจะจับต้องได้ยาก มันอาจจะ subjective หรือว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าครับผมว่าเนี่ย Happily เข้ามาช่วยทำให้ข้อมูลพวกนี้มันเป็น hard data ให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง people อย่างเช่นสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับมันช่วยทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดทีมงานเรามากขึ้น บริษัทปริญสิริเราเนี่ยเรามีทีมงานอยู่ประมาณ 200-300 คนทางตัวผมเองก็อาจจะไม่สามารถเข้าไปสัมผัสได้ในทุกๆทีม ทุกๆ คนในแต่ละวันได้ แต่ Happily มันช่วยทำให้เราเห็นข้อมูลแต่ละทีมความเป็นอยู่ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ติดประเด็นไหนบ้าง มันช่วย surface ข้อมูลพวกนี้ขึ้นมาครับทำให้เรามีความใกล้ชิดทีมงานเราได้มากขึ้น